ขอความเจริญในกุศลธรรมจงมีแก่ญาติโยมนะสาธุชน นะสนใจฟังธรรม นะจะเป็นไงโยม ฟังสำเนียงใน ในเสียงสำเนียงของสปป.ลาวเนาะ รู้สึกยังไงโยม ม่วนดีเนาะเออ เอามือลงได้ตามสบายเนาะเช้าเช้านี้ก็เป็น เป็นวันที่เท่าไหร่ในการจัดงานปฏิบัติธรรมโยม วันที่ห้าเนาะ วันที่ห้านี้โยมคงเก็บทรัพย์ใส่ ใส่กระเป๋าใส่ย่ามไปได้เยอะแล้วเนาะ ถ้าจอไหลออกเหรอ ฮะ ใส่กระเป๋าซ้ายไหลออกกระเป๋าขวาหรือเปล่า หรือกระเป๋ารั่วทุกกระเป๋าเลย ก็วันนี้ก็มาทบทวนนะในสิ่งที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังไปแล้วนั่นแหละ นะไม่ว่าจะเป็นธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านไหนนะก็จะนำมาจากพระไตรปิฎกนะอรรถกถา นะเพื่อประโยชน์กับเราท่านทั้งหลายให้เกิด เกิดกุศล ในขณะฟังเป็นกุศลไหมโยม ฟังแล้วเคารพผู้แสดงด้วยอย่างนี้พอจะเป็นไหม ฟังไปเคารพไป เป็นไหมโยม บางทีส่งใจไปตามกระแสธรรมก็ ทำให้เราเคลิ้มได้เหมือนกันนะ นะเพราะนั้นก็ แล้วก็โยมนี่ก็อึดมากเลยนะ นะอึดมากก็คือว่า ทุก ปาฐกหรือครูบาอาจารย์ที่ขึ้นแสดงก็โยมก็หน้าเดิมนั่นแหละแต่พระเปลี่ยนหน้า และโยมนั่งกับพื้นเนี่ยโยมมีความ ความ ความสามารถมากกว่าอาตมาเยอะนะ นะ หนึ่งโยมยังหลังแข็งแรงใช่ไหม แข็งแรงไหมหลังแข็งแรงไหม ฮะ เอาไม่แข็งแรงใช่ไหมแต่อาศัยอดทนเอาเนาะ โอ้อดทนแต่นั่งได้นานๆเนี่ยถือว่าอดทนมาก นะทำไมอาตมาไม่นั่งไม่นั่งกับพื้นนะแสดงธรรมนะเพราะว่าความอดทนน้อยกว่าโยมนะ นะก็คือแต่ละคนก็มีอัตภาพที่แตกต่างกันเนาะ แต่ที่เราได้มาเหมือนเหมือนกันก็คือหนึ่ง ความเป็นมนุษย์ใช่ไหมโยม ความเป็นมนุษย์นะ ใช่ไหม ไม่ต้องถามถึงสามครั้งนะ ครั้งเดียวตอบได้เอ๊ะเราไม่แน่ใจ นะถ้ามีเทวดาฟังโยมก็ไม่เห็นกายของเขาหรอกนะ ใช่ไหม เพราะนั้นที่เราได้เสมอเหมือนกันคือได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ นะ แล้วที่สำคัญก็คือ เรามีอวัยวะครบ ถ้ามาแต่ตามาแต่ปากแต่เครื่องมือสองอย่างเนี่ยมันใช้ไม่สองข้างเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย หา หา โยมก็จะใช้คำเดียวคือหาอะไรหาก็คือว่ามันมันมันเสื่อมซึ่งเสื่อมไปตามกาลเวลา นะ เพราะฉะนั้นในที่เราได้มาเหมือนเหมือนกันเนี่ยอาตมาวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ก่อนสรุปก็แล้วกันอาจจะมีท่านอื่นมาสรุปให้ฟัง นะ อย่างแรกก็คือเราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ซึ่งได้โดยยากในโลก นะ ยากจริงๆยังไงต้องฟังที่ท่านอุปมาไว้ก็คือมี เต่าตาบอด ตัวหนึ่งบอดทั้งสองข้างเลยนะ นะเวียนว่ายอยู่ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก นะ แล้วในกลางสมุทรนั้นก็มีเสวียนหญ้าหรือมีห่วงหญ้าที่มันลอยไปลอยมาอยู่ตามกระแสคลื่นน่ะ นะ ร้อยปีเต่าจะโผล่ขึ้น เอาหัวผุดเข้าไปใน ห่วงยางสักครั้งหนึ่ง ร้อยปีโผล่ทีหนึ่งนะเป็นเต่าสมมุตินะโยมนะ จริงๆเต่ามันก็ไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่แล้วมันก็ว่ายไป นะร้อยปีจึงโผล่ครั้งหนึ่ง โยมว่าโอกาสที่จะเอาหัวสวมเข้าเสวียนหญ้านั้นง่ายหรือยากโยม ยากยากมากแค่ไหน ก็ ประมาณยากเลยว่ายากแค่ไหน ขนาดบอกว่ายากเราต้องส่งเสียงสูงด้วยนะ เพราะมันยากอย่างเงี้ยถ้ายากอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยยากนะ ยากจริงๆนะ แสดงว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้โดยยากจริงๆโยม บางทีโยมทำบุญกุศลมากนะมันก็จะเลยไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาเอาไหม รู้สึกขอพิจารณาดูก่อน เอ๊ะจะเอาดีไม่ดีนะ เอาเอาระหว่างเอาตัดสินใจเนี่ยเอาตัวอย่างสักสองท่านกันแล้วกัน นะ ให้เลือกว่าทำบุญมาเนี่ยตลอดชีวิตในโลกนี้หรือก่อนหน้านี้นะใช่ไหม เพราะเราคงไม่ได้ทำบุญล่วงหน้าหรอกนะ แล้วบุญกุศลส่งผลเนี่ยระหว่างให้โยมเกิดครั้งละจากโลกนี้แล้วนะ ไปเกิดครั้งหน้าเนี่ยให้เลือกเอา สองอย่างแค่นั้น เกิดเป็นเทวดากับเกิดเป็นมนุษย์โยมจะเอาอะไร โอ้โหยังใจสู้นะ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่านะโลกมนุษย์นี่มันก็ มีความเสื่อมลงไปตามลำดับใช่ไหม ถามเหตุผลหน่อยเอาตอบซะสองท่านก็พอว่าทำไม เมื่อทำบุญไว้มากมายปานนี้เนี่ยแล้วยังปรารถนาครั้งหน้าจะเกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะอะไรต้องมีเหตุผลเราจะมาจะเอาที่เหตุผลเอาโยมแม่พระก่อนก็ได้ นะ โยมแม่พระก็ได้โยมแม่ตำรวจก็ได้นะ
เพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์อ่ะฟังธรรมก็ได้ ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้
ถ้าเป็นเทวดาอยู่ข้างบนเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ไหมท่าน
โยมมาถามมาตั้งมาพอดีไม่เคยยังไม่รู้ว่าขึ้นไปเป็นยังไง นะ ใช่ไหม อาตมาตอบไม่ได้ก็เลยถามโยมมา ว่าจะเลือกระหว่างเทวดาหรือมนุษย์ อ้าวอีกท่านหนึ่ง อ่าเจริญพรโยมเริงนะจากนาชุมแสง เพราะมนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐ สามารถ อ๋อเอาสองคำถามสองคำตอบและท่านใดอยากจะตอบเดี๋ยวอาตมาว่าเออให้แค่สองเองจริงสามก็ได้เนาะ ขออีกสักท่านหนึ่ง ทำไมถึงอยากจะเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เป็นสิ่งที่น่าถามนะโยมนะเพราะว่าบุญที่เราทำเนี่ยจะสำเร็จตามความตั้งใจของเรา ใช่ไหมอาตมาบอกไปแล้ว เอาเล่าให้ฟังแล้วอัญเชิญมาแล้วว่า นะการที่บุญเขาเนี่ยจะส่งผลเนี่ยเขาอยู่ที่ตั้งความปรารถนาเพราะนั้นการตั้งความปรารถนาจึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นเป็นตัวชี้นำบุญที่เราทำ ไม่ต้องพูดถึงบาปนะ นะถ้าพูดถึงทำบาปฆ่าสัตว์ทุกวันทุกวันนะขอปรารถนาเจ้าพระคุณขอไปเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์ ไอ้บาปนั้นมันไม่สามารถจะนำไปได้มันนำไปคนละทางกันอันนี้ทราบกันอยู่แล้วขออีกท่านหนึ่ง นะ ที่มีเหตุผล ส่วนใหญ่จะปรารถนามาเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมขออีกท่านหนึ่งขอเหตุผลที่ต่างกันก็ได้อ่ะ โยมไม่รุน
เพื่อจะได้ สร้างกุศลต่อไปเพื่อจะได้สร้างบารมีต่อ
เพราะ เอาเป็นเกิดเป็นเทวดาสร้างบารมีไม่ได้เหรอ
มันยากไม่มีโอกาสที่จะทำบุญจะได้ฟัง
อ๋อ อ๋อเทวดาได้ยากก่อนจินตนาการอ้าวโยมอ่ะโยมลุนเอามือลง เจนบอล
การที่ได้เกิดไปเป็นเทวดานี่มีโอกาสได้พบ
เกิดไปเป็นเทวดาไม่มีโอกาส อ่ะ ใช่ใช่ นะเป็นคำตอบหลายๆอย่างที่มารวมกันแล้วก็ พิจารณาถึงความเป็นอยู่ในโลกมนุษย์ในปัจจุบันนี้คือ พระพุทธศาสนายังมีอยู่ในโลกไหม อยู่ในโลกมนุษย์ใช่ไหมอ่าเพราะนั้นโอกาสที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จึงเป็นโอกาสที่ง่าย ที่จะพบพระพุทธศาสนา วันก่อนเนี่ยอาตมาไปเจอพระ รูปหนึ่งตอนหลังเขาเป็นเณรและจากเณรก็เป็นโยมเป็นชาวโคลัมเบีย โคลัมเบียนี่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ นะ แต่โยมลองคิดดูที่เขาแสวงหาพระพุทธศาสนา นะได้ไปปฏิบัติสายเจริญอานาปานสติถ้าเขาก็มีโอกาสมาปฏิบัติมาเจอกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง เนี่ยมานะ แล้วก็ มีโอกาสบวชเป็นพระแล้วตอนหลังก็บวชเป็นเณรคือ ในเรื่องของการปฏิบัติสิกขาบทของพระก็ยากเขาก็เลย เปลี่ยนเป็นเณรและตอนหลังไม่สะดวกในบางสิ่งบางอย่างในการเป็นอยู่ก็เลย เป็น เป็นโยม นะก็มีโอกาสได้คุยกัน ถามว่าที่ ประเทศของเขาเนี่ยมีวัดที่เป็นวัดพระพุทธศาสนาสายเถรวาทไหมเขาบอก ไม่มีหรอกของไทยไม่มี นะ มีสำนักก็เป็นของของชาวเมียนมานะคือไปไปนั่นที่นั่นแสดงว่าขยายไปถึงตรงนั้น นะเพราะนั้น <coughs> โอกาสที่เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยได้โดยยากนะ แล้วก็มีโอกาสในการ สั่งสม สั่งสมนี่ที่นี้คือสั่งสมอะไรนะที่ อาตมาได้ ยกขึ้นเป็นหัวข้อนะก็คือสั่งสมศรัทธา นะสั่งสมศรัทธา ศรัทธานี่โยมลองลองสรุปลักษณะของศรัทธาอาตมาฟังหน่อยคือวันนี้เป็นวันที่ทบทวนใช่ไหมที่โยมฟังมาครูบาอาจารย์มาทั้งหมด โยมว่าศรัทธาเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไร อาตมาจึงถามบ่อยๆอาโยมลุน เลื่อมใส โยมพูดให้เต็มประโยคหน่อยเลื่อมใสอะไร อ่าสาธุสาธุเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ แม้ว่าของเราท่านทั้งหลายจึงยังไม่เป็นศรัทธาที่มั่นคง เพราะเรายังไม่ใช่พระอริยะเจ้ามีพระโสดาบันเป็นต้น จะเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว นะ อย่างถ้าเกิดเป็นบุคคลผู้สำเร็จเป็นพระ อริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นเนี่ย ถ้ามีคนเอาปืนมาจ่อหัวเขาเนี่ย ให้เปลี่ยนพระศาสนาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไหม อ่าไม่เปลี่ยนเทียบกับถ้าไม่เปลี่ยนคนตายนะเปี้ยงเดียวตายเลยยอมตายไหม ยอมตายเห็นไหมเพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ยถ้าเราเพิ่มพูนศรัทธามากขึ้น ให้มีความเป็นอจลศรัทธาศรัทธาของพระอริยะเจ้าทั้งหลายเนี่ยเราก็จะมีความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนามากขึ้น นะ ในปัจจุบันเนี่ยการสอนของศาสนาเนี่ยแพร่หลายไปมากนะแพร่หลายไปมากพระพุทธศาสนาก็แพร่หลายไปมากตามสมควรนะแต่ในสิ่งที่เราควรพิจารณาก็คือว่าเราสามารถน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะนั้นในหัวข้อนี้ก็คือว่าถ้าเรามี มีจุดสำคัญมีจุดเด่นที่สำคัญเนี่ยแล้วนำมาเตือนเราทุกๆวันในทุกทุกเช้าหรือทุกก่อนนอนเนี่ย ที่อาตมาได้ยกขึ้นเบื้องต้นเนี่ย ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าพุทธุปาโทนุลโภโลกัสมิงนะการเสด็จอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ได้ยากในโลกละพะแปลว่าได้ได้ลาภ เราได้ลาภแล้ว อ๋อเมื่อกี้พูดถึงศรัทธาแล้ว นะ แล้วพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นในโลกเนี่ยเกิดง่ายหรือยาก ยากแค่ไหนโยม นานมากๆเลยใช่ไหม เอาพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระนามว่า พระ อาโคตมะหรือพระโคดมเนี่ยนะ จะมีอายุ ที่มีพยากรณ์ไว้ไปถึงกี่ปีโยม ห้าพันปีนานไหม นานไหม นานไหม นานหรือไม่นานอยู่ที่ความรู้สึกใช่ไหมโยม ใช่ไหม โอ้ฉันมีอายุแปดสิบเก้าสิบยังได้อีกหลายรอบ <laughs> ยังได้ ยังเจอพระพุทธเจ้าได้อีกหลายรอบ นี่มองโลกนี้ในแง่ดีนะ แต่ในทุกวันนี้เราถ้าพูดถึงในระหว่างวันเนี่ย ถ้าเราชั่งน้ำหนักได้ระหว่างกุศลกับอกุศลที่มันเกิดกับเราเนี่ย นะ อะไรมากกว่า ตัวไหนเกิดขึ้นมาก และแล้วแต่จะกระเดินสิ่งกระทบเนาะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนชี้วัดว่าเราจะเจอพระพุทธศาสนาอีกหรือเปล่า เวลาที่เราทำบุญแต่ละครั้งเราปรารถนาเป็นมนุษย์หรือเปล่า ใช่ไหม อ่าถ้าเราไม่ปรารถนาเป็นมนุษย์มันก็โอกาสก็ลดลงไปถ้าเราปรารถนามันก็จะเจาะจงลงไป บุญที่เราทำแต่ละครั้งให้ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้มีศรัทธาได้ยินดีในการฟังธรรม เหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามาทบทวนกัน นะเราทบทวนกัน นะ เพราะนั้น <coughs> เมื่อเราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย หนึ่งได้มาโดยยากแล้ว นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะได้ต่อไปคือคือเป็นผู้มีศรัทธาซึ่งโยมเนี่ยมาปฏิบัติธรรมก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธาแล้ว นะ ทีนี้ฟังแล้วเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกยังไงเกิดกุศลในการฟังธรรมในการปฏิบัติธรรมใช่ไหมโยม นะแล้วหลังจากนี้เนี่ยพอเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันอยู่ไหม อ่ะ อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง มันไปบ้างไม่ไปบ้างไหนใครนำเอากลับไปปฏิบัติที่บ้านบ้างหลังจากครั้งแล้วหรือครั้งก่อนๆนู้นที่วัดอื่น พอฟังธรรมจากครูบาอาจารย์แล้วให้ได้วิธีแนวการปฏิบัติ แนวการปฏิบัติในนี้ก็คือการรักษาจิตด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญา นะ ในใครใคร พอจะแชร์คือแบ่งปันว่าการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าต่อเนื่องอาโยม อุบาสก ปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ดีไหมโยมปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ดีสาธุสาธุเป็นยังไงของโยมปฏิบัติธรรม รักษาศีลอุโบสถ อ่าเจริญดูลมหายใจ ใช่ไหม เจริญสมถกรรมฐานอ่าก็ขออนุโมทนานะท่านอื่นโยมท่านอื่น ท่านอื่น มีไหมเจ็ดวันครั้งหนึ่งอ่ะอุโบสถ ถือศีลใช่ไหมฟังธรรมปฏิบัติธรรม ระหว่างเจ็ดวันกับหกวันอะไรมากกว่า ไม่ใช่เอาหมายถึงว่าเจ็ดวันรักษาครั้งหนึ่งมันต้องนับเป็นครั้งหนึ่งใช่ไหม กับอีกหกวันโยม อีกหกวันน่ะ อีกหกวันนี้เอาไปเอาไปไหนหมด ฮะ อะไรนะ
เลี้ยงหลาน
อ๋อ เลี้ยงหลานก็มีสติได้นะโยมนะ นะ
ไม่รู้จะตีเพื่อนมันเครียด
ฮะ
เป็นเพื่อนมันเครียดอย่างว่าเหนื่อยจะตาย
อ๋อ
เพื่อนเนี่ยคนเลี้ยงหลานก็ว่าเขาเครียดเครียด
อ่าแสดงว่าบางอย่างกิจกรรมบางอย่างในชีวิตมันทำให้ทำให้กุศลเกิดยาก ใช่ไหมโยม เพราะนั้นถ้าเราสร้างกิจกรรมของชีวิตให้กุศลเกิดง่ายมันเป็นไปได้ไหม ใช่ไหมเป็นไปได้นะบางคนมีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยแต่ไม่สามารถบริหารทรัพย์ตัวเองให้ เกิดฐานะหรือเกิดสภาวะที่ตัวเองหรือ สามารถจะทำกุศลได้ง่าย เพราะนั้นกุศลเนี่ยถ้ามันสามารถจะเกิดทุกทุกสถานที่ทุกแห่งทุกทุกแห่งไปเนี่ยมันก็ง่าย สำหรับบุคคลนั้นนะ ใช่ไหม อย่างไปในตลาดก็ไปด้วยจิตเป็นกุศลไปได้ไหมเป็นจิตด้วยจิตเป็นกุศลมันยากใช่ไหม เพราะมันคนจอกแยกจอแจแล้วก็เสียงอย่างเนี้ยไปด้วยจิตเป็นกุศล เพราะนั้นที่ที่เรามาฝึกกันน่ะหรือไม่ได้ฝึกก็ตามโยม การมีสติอยู่ในกาย ไม่ใช่อยู่ข้างในนะ คืออยู่กับกายสติอยู่กับกายฝึกบ่อยๆ ให้มันกลับมาบ่อยๆ เช่น พอไปเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจแล้วถ้าเราฝึกว่า เราจะไม่ไหลไปตามความโกรธที่มันเป็นในขันธสันดานนะ บางทีเห็นเข้ามาเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยมันโอ้มันมันรกไปหมดเลยอะ ขวางตาไปหมดนี่อะไรมันจะเกิดแล้ว ฮะ ขวางหมดเลยกระเป๋า เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดอะไรเกิดก็สังเกตดู ถ้า โทสะหรือความโกรธมันค่อยๆจะเพิ่มปริมาณขึ้นก็ มีสติ คือถ้าเราฝึกอยู่เป็นประจำเนี่ยสติมันก็จะเกิด นะ โกรธแล้วได้อะไร ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะต้องระเบิดออกมาคนหนึ่งคนใดก็อาจจะได้รับลูกระเบิดนั้นไปอย่างนี้แล้วใจของเราเนี่ย มาทบทวนย้อนหลังเนี่ยมันสบายไหมเวลาที่มัน มันบันดาลโทสะออกไปแล้ว สบายไหม มาคิดดูย้อนหลังนะมันสบายไหม อ่า มันไม่มันไม่สบาย แทนที่มันจะต่อหน้าได้เดินหน้าได้มันก็มาคิดทบทวนเอ้ย มันถ้าเราคิดทบทวนว่าสิ่งนั้นมันทำไม่ถูก นะมันก็จะค่อยๆสอน สอนขันธสันดานตัวเองโอ้เราทำไม่ถูกเราเราใช้บทบาทที่มันแรงเกินไป บางคนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำความดีมาก และก็เห็นความดีที่ตัวเองทำเนี่ยมีสาระมาก เมื่อคนอื่นมาด้อยค่าเข้าใจเดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าด้อยค่าเนาะโยมเนาะ มาด้อยค่าความดีที่เราทำอย่างเนี้ย โหมันเป็นไงโยม ใช่ไหม สมมุตินะสมมุตินะ โยมกลับจากงานปฏิบัติธรรมเนี่ยพอไปถึงบ้านเนี่ย นะ คนที่รักทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือเป็นลูกหลานหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยนะไปทำไมไม่ได้เรื่องได้ราวเลย ใช่ไหมสาห้าวันเจ็ดวันเสียเวลางานก็ไม่ได้เอา ภาษาอีสานเอิ้นจมเนาะ เออจมจมแล้วจมจมนะ จมนะจมแดงจมนะ จมไปว่า ฮะ เออบ่นจม ถ้าจมไม่รู้ก็บ่นนะบ่นว่าทำไม ไปทำไมเสียเวลาเวลาแล้วจะอธิบายเขาได้ยังไง นะ บางคนเนี่ยพอเราถือเอาความดีว่าเราได้ทำความดีแล้วนี่ มันเป็นของสำคัญใช่ไหม พอคนอื่นเขามาด้อยค่าว่าโอ้มันจะไปได้เรื่องอะไรไปตั้งหลายร้อยกิโลเมตรไปแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวงานก็ไม่ได้อีก งานก็ค้างอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ มีสองอย่างที่เราควรจะทำก็คือ ค่ะค่ะครับครับเอ่อจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น กับแกมายุ่งอะไรกับฉันอะไรจะดีกว่า อันแรกดีกว่าใช่ไหม เพราะอันหลังประการหลังแกมายุ่งอะไรกับฉันล่ะมันเป็นไง เป็นการสร้างสนามแล้วนะ สนามรบใช่ไหม อ่าใช่พอเราบอกแกมายุ่งอะไรกับฉันอ้าวทีหลัง แม่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับหนูสิอ้าวใช่ไหม อ่าก็ต่างคนต่างไปเดี๋ยวเอาบ้านแตก ใช่ไหมโยม เออตรงนี้เนี่ยนะ เป็นเป็นสิ่งที่อันนี้ฝากกลับบ้านด้วยนะ เพราะบางคนอาจจะเกิด เอ่อเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้ถูกไหมโยม มีไหมเนาะ มีเสียงค่อยๆเนาะมีนะโยมเนาะ มี มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเนี่ยเราควรจะมีอะไรไปให้เขา ที่เป็นของฝาก ที่เขาชอบ ใช่ไหมโยม ท่านบอกว่า ทานเนี่ยทำจิตที่ยังไม่ได้ฝึกคือเป็นการฝึกจิตที่ยังไม่ได้ฝึก และเป็นการฝึกจิต ให้ดียิ่งขึ้นสำหรับจิตที่ฝึกแล้ว และการให้ทานนี้ยังฝึกจิตของคนที่เป็นผู้รับอ่ะ นะ ให้มันฟูขึ้นให้มันอิ่มใจขึ้นให้มันสบายใจขึ้น จิตของคนให้กับผู้รับก็มาเจอกันระหว่างทางดีไหม ให้มันใจดีทั้งสองอย่างเลย